สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้มีแปดคู่เช่นเคยนะฮะ แต่ว่ามาจากหลายลีกเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกในรายการเชนนิสซูเปอร์ลีกครับ เหมยโชเคอเจียบเจอกับปักกิ่งกัวอันปักกิ่งกัวอันยังไม่สามารถหาชัยชนะเจอจาก สี่ นัดที่ผ่านมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือว่าเล่นนอกบ้าน ฟอร์มแผ่วไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าไปทางเหมยโชเคอเจียที่ สาม นัดหลังพวกเขาไม่แพ้ใครในบ้านนะฮะชนะมา สาม นัดติดแล้วก็เข้าวินมาตลอดด้วย น่าสนใจกว่าครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับรองเหมยโชเคอเจียที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่สองในรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกายารีเจอกับเอมโปลีกายารีสองนัดหลังนั้นแพ้แบบทำประตูไม่ได้นะฮะโดนยิงไป ห้า ประตูด้วยกัน ในขณะที่เอมโปลีผมมองว่าทรงดีกว่าครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานั้นยังไม่แพ้ใครถึงจะเสมอไปเยอะแต่พวกเขาก็สามารถที่จะรักษาสถิติไร้พ่ายไว้ได้อยู่นะฮะเชื่อว่าวันนี้เอมโปลีไม่น่าแพ้กลับบ้านไปมือเปล่าครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองเอมโปลีที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่สามในรายการกัลโช่เซเรียอาเวโรนาเปิดบ้านพบกับโตริโนในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีโตริโนทีมเยือนวันนี้ดูดีมีทรงกว่านะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานั้นรักษาโมเมนตัมเอาไว้ได้ดีครับยังคงสถิติไร้พ่ายไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือว่าเกมเยือนชนะไปสองแล้วก็เสมอไปสองเกมครับประกอบกับผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเวโรนาเนี่ยโตริโนก็บุกมาเฉือนเอาชนะไปได้ตลอดด้วยสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปโตริโนต่อเสมอ คู่ที่สี่ในรายการบุนเดสลีกาเยอรมันเอาส์บวกเปิดบ้านพบกับไมน์ศูนย์ห้าครับผลงานการพบกันที่ผ่านมาถ้าเจอกันในบ้านของเอาส์บวกนั้นเจ้าบ้านชนะไปถึง หก ครั้งเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไปแค่ สอง เกมจาก สิบ นัดที่ผ่านมาครับแถมช่วงหลังนั้นโมเมนตัมกำลังมานะฮะสำหรับเอาส์บวกครับชนะในบ้านมาทั้ง สอง นัดที่ผ่านมายิงรวมไป เจ็ด ประตูด้วยกันซึ่งสวนทางกับไมน์ศูนย์ห้าครับที่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานั้นยังไม่ชนะใครเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปเอาส์บวกต่อเสมอคู่ที่ห้าในรายการลีกเอิงฝรั่งเศสนีสเปิดบ้านพบกับแซงเอเตียนในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแซงเอเตียนนั้นไม่ชนะใครเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือว่าเกมเยือนแล้วก็ทำประตูไม่ได้มาสามเกมติดเพิ่งจะมาปลดล็อกได้ในเกมล่าสุดที่เจอกับลิวส์ในเกมที่เล่นในบ้านนะครับซึ่งการมาเยือนนิสในวันนี้ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่เหมือนกันเพราะประสบการณ์การเจอกันที่ผ่านมาที่พวกเขามาเยือนนิสถึงถิ่นแบบนี้แปดนัดก่อนหน้าพวกเขามีโอกาสชนะไปได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะฮะสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปนิสที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับข้ามฝั่งไปที่สเปนกันบ้างครับในรายการลาลิกาสเปนคู่ที่หกประจำวันนี้ครับอาลาเบสเปิดบ้านพบกับเซบียาในเวลาตีสองสำหรับคู่นี้ออปตา อนาลิติกเขามองว่าอาลาเบสนั้นมีโอกาสที่จะชนะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เซบียามีโอกาสชนะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ทั้งคู่มีโอกาสที่จะเสมอกันอยู่ที่ ยี่สิบหก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วทุกท่านมีความเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับสำหรับคู่นี้สามารถมาร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจำนวน ยี่สิบ ตัวของเราได้นะฮะด้วยการทายผลกันเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ด้านล่างแล้วส่งคำตอบก่อนคู่นี้จะเริ่มเตะนะฮะนั่นก็คือก่อนตีสองทายผลมาแค่ว่าอาลาเบสหรือว่าเซบียาจะเป็นฝ่ายชนะหรือว่าจะจบด้วยการเสมอกันลงไปใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะแล้วก็แคปรูปครับส่งไปในกลุ่มทางเข้ากลุ่มผมแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วคลิกลิงก์เข้ามาได้เลยครับส่วนแนวทางของคู่นี้ผมจะส่งให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มก่อน สองทุ่มครับแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่เจ็ดในรายการ อี เอฟ แอล Championship Stoke City เปิดบ้านพบกับ Hull City ครับ Hull City ทีมเยือนวันนี้ไม่ชนะใครมา สิบ นัดติดแล้วนะครับแล้วก็ สาม นัดล่าสุดนั้นพวกเขาทำประตูไม่ได้ทั้ง สาม เกมด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือว่าเกมนอกบ้านโอกาสที่มาเยือน Stoke City วันนี้แล้วจะต้องแพ้กลับบ้านไปมีสูงแล้วล่ะครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Stoke City ที่ ศูนย์จุดห้า ครับคู่ที่แปดในรายการปรีมาลาลิก้าครับนาซีอองนานเปิดบ้านพบกับ Sporting Braga เจ้าบ้านยังหาฟอร์มของตัวเองไม่เจอเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาพวกเขาชนะไปแค่นัดเดียวครับในขณะที่ Sporting Braga นั้นทำได้ดีมาตลอดครับมีแผ่วไปช่วงหลังแต่ก็ยังถือว่าคุณภาพทีมและก็โมเมนตัมนั้นดูดีกว่าเจ้าบ้านอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับเชื่อว่าเกมในวันนี้ Sporting Braga นั้นน่าจะเรียกความมั่นใจและก็พร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเรียกโมเมนตัมของทีมกลับมาให้ได้แล้วก็คว้าชัยไปได้ในเกมวันนี้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธง Sporting Braga ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับครบแล้วทั้งหมดแปดคู่ประจำวันนี้นะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบครับและพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ